ทีนี้มาในช่วงแหลงสะคิดค่ะ ตอนนี้น้องด้ากระทรวงพาณิชย์ค่ะ เขาเดินหน้าผลักดันเกษตรกรไทยนะคะส่งออกไปตลาดญี่ปุ่น
ค่ะ
พร้อมจะได้พัฒนาความร่วมมือด้านเศรษฐกิจ แล้วก็ได้มีการแรงเจรจา FTA ดึงดูดนักลงทุนเนี่ยเพิ่มมากขึ้นค่ะ รายละเอียดเป็นผือติดตามพร้อมๆกันในช่วงของแหลงสะคิดสะกิดข่าวค่ะ
แรงสะกิดสะกิดขาวค่ะ
แหลงสะคิด สะกิดข่าว กระทรวงพาณิชย์ผลักดันสินค้าเกษตรไทยส่งออกไปตลาดญี่ปุ่น พร้อมพัฒนาความร่วมมือด้านเศรษฐกิจ แรงเจรจา FTA ดึงดูดนักลงทุนเพิ่มจ้า สวัสดีจ้า วันนี้น้องสาวหนุ่ยมีเรื่องราวเกี่ยวกับด้านเศรษฐกิจมาบอกกัน เพราะว่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์เขาเปิดเผยว่า ได้หารือกับนายคุโรดะจุน ประธานองค์การส่งเสริมการค้าต่างประเทศของญี่ปุ่นประจำกรุงเทพหรือว่าเจโตรกรุงเทพและวันที่ 10 ตุลาคมที่ผ่านมา โดยได้เสนอให้เจโตรกรุงเทพนี่นาสนับสนุนข้อมูลแล้วก็ความร่วมมือในการผลักดันศักยภาพของ SME และก็ผู้ประกอบการไทย เพื่อจะเสริมสร้างสภาพแวดล้อมทางด้านเศรษฐกิจ การค้าแล้วก็การลงทุน ให้เกิดความยั่งยืนระหว่างกัน พร้อมทั้งส่งเสริมและก็ผลักดันการนำเข้าสินค้าเกษตรของไทย ไปตลาดญี่ปุ่นเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกกล้วยหอมทอง โดยจัดหาบริษัทสตาร์ทอัพของญี่ปุ่นที่มีเทคโนโลยีช่วยจัดเก็บข้อมูล และก็ปรับปรุงการปลูกกล้วยหอมอย่างเป็นระบบและก็แม่นยำมาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพและก็ปริมาณผลผลิต รวมถึงสร้างโอกาสในการส่งออกกล้วยหอมไทยไปตลาดญี่ปุ่นจ้า นอกจากนี้นี่นะกระทรวงพาณิชย์กับเจโตกรุงเทพเขาก็จะร่วมกันสัมมนาให้ความรู้กับผู้ประกอบการไทยและก็ญี่ปุ่นที่อยู่ในประเทศไทย เพื่อส่งเสริมการใช้สิทธิประโยชน์ จากความตกลงการค้าเสรีหรือว่า FTA ในการย้ายการส่งออกไปญี่ปุ่น ซึ่งปัจจุบันก็มี FTA รวมกัน 3 ฉบับได้แก่ ความตกลงหุ้นส่วนเศรษฐกิจไทยญี่ปุ่น ความตกลงหุ้นส่วนไทยทางเศรษฐกิจอาเซียนแล้วก็ญี่ปุ่น แล้วก็ความตกลงหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจระดับภูมิภาค โดยในช่วงครึ่งปีตั้งแต่มกราคมถึงมิถุนายน66นั่นนะผู้ส่งออกไทยก็ขอใช้สิทธิประโยชน์ภายใต้ FTA ทั้ง 3 ฉบับ รวมกันถึง 77% ของมูลค่าการส่งออกสำหรับสินค้าที่ได้รับสิทธิประโยชน์ทั้งเม็ดหรือว่ามูลค่า 3,602 ล้านดอลลาร์สหรัฐ แล้วก็ด้านประธานเจโตกรุงเทพก็ได้ให้ข้อมูลว่า ญี่ปุ่นจะสนับสนุนให้ไทยมีบทบาทนำในภูมิภาคอาเซียน แล้วก็ญี่ปุ่นก็ยังมีความสนใจที่จะลงทุนในประเทศไทยเพิ่มมากขึ้น ทั้งที่เป็นเอกชนรายใหญ่แล้วก็เอกชนขนาดกลางและก็ขนาดย่อม รวมถึงสตาร์ทอัพของญี่ปุ่นที่จะเข้ามามีบทบาทช่วยพัฒนาเศรษฐกิจไทยอีกด้วยจ้า นอกจากนี้เนี่ยนะญี่ปุ่นก็พร้อมพัฒนาความร่วมมือทางเศรษฐกิจการค้ากับไทยให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในส่วนการเข้าร่วมงานแสดงสินค้านานาชาติในไทย การจัดสัมมนาให้ความรู้เรื่องการใช้ระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ การแผ่ขยายอาวุธที่มีอานุภาพทำลายล้างสูง แล้วก็รวมถึงการจัดอบรมด้านทรัพย์สินทางปัญญา ให้กับบุคลากรทรัพย์สินทางปัญญาของไทยเราด้วยนะจ๊ะ ไอ้ยะนี่ก็เป็นการวางแผนที่จะพัฒนาความร่วมมือด้านเศรษฐกิจร่วมกันระหว่างไทยกับญี่ปุ่นจ้า บ๊ายบาย